ทักทาย FC นะครับ FC มาเที่ยวชมนะครับ น้องขนมนะครับ ทักทาย FC นี่จะเป็นน้องขนุน หนุน นม เจอน้องเด็กๆนะครับน้องขนมที่เล่น ตัวที่ยืนอยู่นี่ขนุนนะขนมนะครับ ขนมเร็ว ขนม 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 <laughs> อย่าสวบขาด เดี๋ยวนะ ขาดไหม ขาดไหม ไปเล่นกันไปเล่นกันไปเล่นกัน นี่น้องขนุนนะครับเด็กใต้ ขนม นม ขนม อย่าเจ็บ อย่าเลียดิ ชอบเลีย เรื่องขนุน ขนุนนะครับจากจังหวัดภูเก็ต จะเป็นน้องขนุน อย่ากัดรถ เจ็บนะ เจ็บไหม เจ็บไหมเจ็บไหมปล่อย ยากครับนี่ ไปเล่นกับขนมไป ไปเล่นกับขนม เจ็บ ตักนะครับ ไม่เอาละไม่เอาละ ทำไมล่ะหิวยัง อันนี้จะเป็นน้องขนุนนะครับ ขอบปากจะ ดำกว่า น้องขนมนะครับ ขอบปากริมฝีปากนะครับตรงนี้นะครับ น้องขนุนจะมีเยอะกว่า น้องขนมนะครับ ครับผมน้องไม่ค่อยปล่อยเล็บนะครับไม่เหมือนเสือ เวลาเล่นจะไม่ค่อยปล่อยเล็บ นี่ครับขนมครับ จะให้ดูริมฝีปากนะครับจะต่างกัน นี่ฮะขนมจะน้อยกว่านะครับ ตรงขอบปากนี้นะครับ ถ้าขนุนนี่จะดำเข้มกว่านะ อย่าเล่นดิลูก หล่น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  อันนี้ขนมนะครับ ครับผมสวัสดีครับ ช่วงสายๆนะครับตั้งแต่ 10 โมงเป็นต้นไปนะครับน้องจะขึ้นมาอยู่บนห้องกระจก ไปจนถึงเช้านะครับ แล้วก็ช่วงเช้า 6 โมง ทำความสะอาดห้องนะครับน้องจะลงไปอยู่ลานพี่ขวัญจนถึง 10 โมงเช้า นะช่วงอากาศน้องก็จะอยู่ขึ้นมาอยู่บนห้องแอร์นะครับ ตอนกลางคืนไม่ได้นอนแอร์นะครับแต่นอนในห้องกระจกนี้เปิดพัดลมให้นะครับ น้องจะอยู่แอร์เฉพาะช่วงสายๆจนถึง ช่วงเย็นนะครับ ไฟกำลังเล่นครับ <laughs> นี่ครับขนุนขนุนขนุน เขียนเล่นโทรศัพท์ นมช่วยพ่อด้วยแล้วนมช่วยพ่อด้วย นมช่วยพ่อด้วย นมช่วยด้วย เจ็บนะเจ็บ อย่างงับลูก เอาโทรศัพท์ไม่ได้จะเล่นแอดแล้วครับ นะครับ ให้สังเกตนะครับ น้องขนุน น่าจะช่วงจมูกปลายจมูกจะใหญ่กว่า น้องขนมนะครับ ลักษณะจะต่างกันนะครับ แล้วก็ ริมฝีปากเห็นไหมครับน้องขนมจะ มีรอยยิ้มสีดำเยอะกว่าส่วนน้องขนมจะไม่ค่อยมีนะครับ นี่นะครับ มาเที่ยวสวนสัตว์บึงฉวากแล้วแวะมาชมกันได้นะครับ ช่วงก่อน 10 โมงเช้าจะอยู่ด้านล่างนะครับ ห้องพี่ขวัญนะครับ แล้วก็หลังจาก 10 โมงถ้ามาไม่เจอก็ขึ้นมาด้านบนนะครับ อยู่บนห้องกระจก อาคารพยาบาลนะครับ อย่าเล่นโทรศัพท์ลูก มาแล้วครับ ขนมมาแล้ว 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 ครับ ตุ๊กตาตอนนี้ขาดหมดทุกตัวแล้วนะครับ เล่นตุ๊กตาขาดกันหมดแล้วนะครับ ต้องเย็บนะครับ ต้องเย็บเก็บรอยขาด แต่เล่นทนมากนะครับ ตุ๊กตาเป็ด แม่ดูหน่อย อะไร อะไรหิวข้าวยัง โอเคครับ เดี๋ยวจะมาไลฟ์ให้ชมใหม่นะครับ วันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ